สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราเจอกันนะคะ ตอนเวลาประมาณ เก้าโมงนะคะ แต่วันนี้เชียงใหม่นะคะ หมอกลง เก้าโมงก็ยังเป็นหมอกอยู่เลยค่ะ คือมาถึงก็มันก็ต้องต้นนี้เนาะ เพราะว่าดูภาพรวมแล้ว อันต้นอื่นก็โรยไปหมดแล้วนะคะ ต้นนี้โดดเด่นอยู่ต้นเดียวเลย เนี่ยค่ะ สวยไมโรส อันนี้ไม่ได้รดน้ำนะคะ เนาะ ไม่ได้รดน้ำ เป็นน้ำค้าง น้ำค้างจากหมอกเนี่ยแหละค่ะ ลงแรงมาก นี่ขนาด เก้าโมงแล้วนะคะ ก็ยังแรงอยู่เลย เก้าโมงแล้วยังมืดอยู่เลยค่ะ เนี่ยค่ะ ลองดูนะคะบรรยากาศ อ่ะ ตัดจากกุหลาบมาดูบรรยากาศแป๊บหนึ่ง หมอกลงยังครึ้มๆอยู่เลยค่ะ ขนาด เก้าโมงแล้วนะคะ เนาะ แต่ดอกกุหลาบของเราก็ ก็ต้องการแดดนะคะ ต้องการแดด แต่ก็ไม่เป็นไร ตอนนี้เนาะ บานกันหมดแล้ว ก็บานกันหมดแล้ว ไม่ต้องการแดดแล้ว ไม่ต้องการแดดแล้ว เพราะว่าได้พลังงานจากแสงแดดมาเต็มที่เต็มเปี่ยม เมื่อวานแล้ว ดอกเยอะมาก เมื่อวานตอนบ่ายๆก็ฝนตกหนักนะคะ ก็งงเหมือนกัน อยู่ดีๆก็ฝนตกหนักเจ้า เนาะ ปกตินี่ฝนจะตกหนักช่วงลอยกระทงใหญ่ ฝนจะตกหนักช่วงลอยกระทงใหญ่นะเจ้า ส่งผลให้รถนางนพมาศของเฮาและนางนพมาศของเฮาเละเทะนะคะ แต่ทั้งนั้นทั้งนี้ปีนี้บ่ตก ปีนี้ฝนไม่ตกนะคะ ถ่ายคลิปเมื่อวานก็เลยคาใจเลย เนื่องจากคลิปรีบจบนะคะ เพราะว่า <laughs> เมมเต็ม เมมเต็มเลยไม่เหลือพื้นที่ให้ใดๆทั้งสิ้น แต่ไปจัดการมาแล้วค่ะ วันนี้ก็สบายๆนะคะ ไม่รีบร้อนเหมือนเมื่อวานเนี่ยค่ะ ผักคะน้า ผักคะน้าที่เราปลูกเองนะคะ อุ้ย แล้วเราก็มาเจอต้นนี้ค่ะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เราไปแอบช้อปปิ้งต้นนี้มาค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นกุหลาบเขาเรียกว่าอะไร กุหลาบที่เพิ่งติดตาค่ะ แล้วก็แตกยอดขึ้นมาใหม่หนึ่งยอดเนี่ยค่ะ แล้วเราก็เอามาปลูกนะคะ ซื้อมาอย่างเงี้ยค่ะ ต้นละสิบบาท ต้นละสิบบาท แต่จำพันธุ์ไม่ได้ละค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็มาปลูก มาปลูกลงดินนะคะ นี่เนาะ อันนี้ก็แกบขี้ไก่นะคะ ปลูกลงดินได้หนึ่งสัปดาห์ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ถุงดำเล็กๆที่เราเอามาปลูกนะคะ จากเริ่มต้นเนาะ เล็กๆ ปลูกเองนะคะ ก็ดีเหมือนกันค่ะ ไม่ต้อง ไม่ต้องขุดหลุมใหญ่เนาะ เหมือนถุงขาวต้องขุดหลุมใหญ่ก็เหนื่อยอยู่ แต่นี้เป็นถุงดำเล็กๆนะคะ ปลูกง่ายดี ขุดหลุมเล็กกระจิ๋วเดียวเอง อันนี้พันธุ์อะไรไม่รู้นะคะ ถ้าเกิดใครรู้ช่วยบอกที มาเป็นช่อโบเก้เลย ไม่ต้องซื้อเลยค่ะ ช่อดอกไม้ เนี่ยตัดกิ่งเดียวเป็นช่อเลยนะคะเนี่ย ตัดกิ่งเดียวเป็นช่อเลย สวยมาก สวยมาก โอ้ยวันนี้เคลียร์เมมมาภาพชัดแจ๋วเลยนะคะ และนี่ก็เป็นนอตเทอร์ดัม นอตเทอร์ดัมนะคะ ที่เราปลูกเอง นอตเทอร์ดัมที่เราปลูกเองนะคะ สวยจังนะคะ โตละ โตละนะคะ Double Delight ตรงนี้ก็เริ่มโรยแล้วเนาะ เดี๋ยวเราต้องมาตัดหัวดอกออกนะคะ Double Delight หอม หอมค่ะ ยิ่งตอนกลางวันแดดจัดๆนะคะ หอม หอมมากเลย นี่ต้นมะเขือ เดี๋ยวน้องคงหมดอายุแล้วค่ะ อันนี้มงมาดเนาะ ต้นที่คลิปก่อนหน้านู้นนะนะคะ ที่เรานับดอกกันนะคะ มงมาดที่เรานับดอกกัน ดอกเริ่มบานแล้วค่ะ สวย ดอกเริ่มบานแล้ว เยอะเลยค่ะ เต็มต้น มงมาดนี่เขา เขาขยันออกดอกจริงๆนะคะ ก็ไม่รู้เป็นอะไร ขยันออกดอก แต่เราก็ให้ออกดอกบ้าง ไม่ให้ออกดอกบ้างนะคะ บางทีออกดอกเยอะก็กลัวต้นจะโทรมเนาะ เราก็คิดไปเหมือนคนอะไรอย่างเงี้ยมั้งคะ ท้องบ่อยเนาะ ตั้งท้องบ่อยๆ ออกดอก การออกดอกนี่ก็คือการตั้งท้องเนาะ การสืบพันธุ์ คิด คิดไปเรื่อยอะค่ะ ว่าคงเหมือนคน ถ้าเกิดตั้งท้องบ่อยๆ เดี๋ยวกลัว กลัวจะโทรมเงี้ยค่ะ แล้วก็เด็ดหัวดอกออกบ้าง เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ จะเห็นได้ว่า เนี่ยค่ะ เราซื้อมาสี่ต้น สี่ต้นเนาะ ต้นที่ ต้นเล็กๆเนี่ยค่ะ ที่เขาติดตา ที่เขาติดตา แล้วเขาก็แตกตาออกมาละ หนึ่งตาอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ ติดตาแล้วก็แตกตาออกมาหนึ่งตาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มาปลูกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเนาะ ตอนนี้น้องอายุได้หนึ่งสัปดาห์แล้ว ซื้อมาสิบต้น ฝั่งนี้ห้าต้น ฝั่งนู้นห้าต้นนะคะ ปลูกได้หนึ่งสัปดาห์แล้ว น้องจะเป็นยังไงต่อไปนะ บิชอป บิชอปนางเอกของเรานะคะ ตอนนี้ดอกนางก็โรยไปแล้วนะคะ แต่นางก็แตกกิ่งเยอะแยะเลย เพื่อนๆลองดูนะคะ เพื่อนๆก็ลองดูนะคะ แตกกิ่งแขนงเนาะ แตกกิ่งแขนงเยอะแยะเลยนะคะ บิชอปนางเอกของเรา แตกกิ่งแขนงเต็มไปหมดเลยนะคะ อันนี้ อะไรนะคะ จำชื่อไม่ได้ จำชื่อไม่ได้เพราะไม่เห็นดอกนะคะ นี่นะคะ อันนี้ ลิเบลลูล่าหรือเปล่า หรือว่าลาลาบายไม่มั่นใจนะคะ ออกดอกสวยเลย เนี่ยค่ะ เพื่อนๆลองดูนะคะ จะเป็นสีแบบ ม่วงอ่อนๆ พาสเทลนะคะ ขอเด็ดดอกนี้หน่อย ม่วงอ่อนๆ พาสเทลนะคะ แล้วก็ ขาวๆนะคะ สวยสวย สีสวยค่ะ เห็นอย่างนี้ก็ชื่นใจมีดอกตุ่มๆอีกเต็มเลยนะคะ เดี๋ยวคิดว่าสักพักน่าจะเริ่มบานเต็มต้นพร้อมกัน นี่ทอฟฟี่ ทอฟฟี่ ดอกเริ่มแก่แล้วค่ะ เริ่มโรยแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะได้เด็ด วันนี้จะเด็ดดอกออกให้หมดเลยนะคะ ส่วนด้านหลังเนี้ยค่ะ จำได้ไหมคะที่เป็นต้นสูงๆท่วมหัวเจนมูเรียว เราเลยตัดลงแล้วค่ะ ตัดลงแล้วเนาะ เพราะมันสูงเกิน ถ้าสูงกว่านี้เราจะไม่ได้ดูละ จะเป็นเทวดาดูละ เราก็ห่วงไงคะ อยากดูไว้เองนะคะ น้องก็แตกตาเนาะ อยากให้เราดู นะคะ สูงไปก็ไม่ไหว อันนี้คินด้าบูนะคะ คินด้าบู ช่อนั้นเนี่ยค่ะ อืม ดอกไหนๆเริ่มโรยกันไปละ เนี่ยค่ะ คินด้าบู นะคะ แต่บานนานนะคะ หอมด้วย เจนมูเดียวก็หอมนะคะ หอมมาก สวยมากสีขาว อันนี้คินด้าบูนะคะ สวยเชียวเนาะ นะคะ แอบ แอบถ่ายรูปไว้นิดนึงเผื่อไปทำหน้าปกนะคะ คินด้าบูก็สวย โชเดะ อะโชเดะ สวยนะคะ ใบก็สวยนะคะ เนาะ แต่ข้างล่างก็จะโล่งๆนิดนึง เพราะต้นสูงละ ต้นสูงมากเลยนะคะ ก็จะมีพืชผักสวนครัวมากมายค่ะ ที่เราปลูกไว้กินเองบ้าง อะไรบ้างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวนี้เรามีเวลาเยอะ มีเวลาเยอะ เนื่องจากเคลียร์เมมแล้ว เดี๋ยวพาดูไปให้จุใจเลยค่ะ เนาะ อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้ว่าจะตั้งทำเป็นแท่นศาลพระภูมินะคะ แต่ยังไม่ได้มีเวลาเนาะ ยังไม่ได้มีเวลาทำเลยนะคะ ดอกรวม เออ ชอบหลุดปาก ดอกผลไม้รวมนะคะ ดอกไม้รวม สิบ ชนิดนะคะ ก็เริ่ม เริ่มจะเป็นเมล็ดละ เดี๋ยวเราจะต้องเก็บเมล็ดเขา เอาไว้เพาะต่อจากนี้นะคะ เนี่ยค่ะ สวยงามนะคะ ดอกทานตะวัน ดอกทานตะวันในหนึ่งดอก นะคะ แล้วก็ สวยงาม ดอกผลไม้รวม เดี๋ยวเราไปดูสวนฝั่งนู้น ฝั่งนู้นค่ะ กุหลาบเราจะปลูกแต่ข้างบ้านนะคะ เราไม่ได้ปลูกหน้าบ้านเนาะ เพราะเราเหมือนเคยได้ยินฮวงจุ้ยเนาะ ไม่ปลูกไม้หนามไว้หน้าบ้าน เราก็เลยไม่ได้ปลูกหน้าบ้านค่ะ ไปปลูกข้างบ้านแทน นะคะ อันนี้พันธุ์อะไรเอ่ย อับบาฮัมดาบี้หรือเปล่า เดินมาใกล้ๆได้กลิ่นหอมเลยแป๊บหนึ่งนะคะ ไอชุบ ไอชุบ โอ้บ่ใช่ บ่ใจเจ้า อันนี้อเล็กซานดรีน เนี่ยค่ะ อเล็กซานดรีนนะคะ ดอกทรงถ้วย แฮโกไปไหนลูก อันนี้อับบราฮัมดาร์บี้นะคะ เหลือสองดอกนะคะ แต่ต้นใหญ่กำลังแตกยอดนี่ค่ะ แตกยอดกระโดงขึ้นมาจากข้างล่าง แตกยอดกระโดงจากข้างล่างขึ้นมาเลยนะคะ สามกระโดงด้วยกัน เดี๋ยวเรามารอดูเนี่ยค่ะ ฝั่งนี้ก็จะมีต้นเล็กๆที่เราซื้อมาที่เขาแตกตามาหนึ่งตากำลังมาลง เนี่ยค่ะ สิบต้นที่เราบอกเดี๋ยวเรามาจับตาดูกันนะคะ ว่าเขาจะใช้เวลานานขนาดไหน กว่าจะเริ่มโตเนาะ อันนี้แอนนาซาเฟียฟิกนะคะ ดอกโรยไปละ ดอกโรยไปละค่ะ เนี่ยค่ะ โรยหมดละ เดี๋ยวเราเด็ดเลย เด็ดเลย เนี่ย เด็ดเลย เด็ดออกเลยนะคะ ก็ไม่รู้ว่าเขาจะติดเม็ดหรือไม่ติดเม็ดแต่เราพอละ เราแบ่งไปติดตาที่บ้านนู้นแล้วสวยๆนะคะ เดี๋ยวเรามาแบ่งเพื่อนๆเลี้ยงกัน เนาะ เนี่ยค่ะ แม้กระทั่งกีบเขาโรยก็ยังสวยเลยนะคะ กีบโรยก็ยังสวยเลย อยู่บนพื้นสวยนะคะ อันนี้มาอะไรนะ อันนี้ก็สวยนะคะ แต่สังเกตว่าตอนฤดูฝนเขาจะสวยกว่านี้ ปาร์ตี้รานันคิวรัส อันนี้ดอกดูดูไม่ค่อยเป็นดอกเนาะ เป็นยังไงก็ไม่รู้ ฤดูหนาว ปาร์ตี้รานันคิวรัส ไม่ค่อยงามนะคะ เมื่อตอนหน้าฝนไม่ได้ถ่ายไว้เนาะ เมื่อตอนหน้าฝนงามกว่านี้ งามมาก เมื่อตอนหน้าฝนงามมากนะคะ อันนี้ก็เป็นเนี่ยค่ะ ต้นเล็กต้นน้อยที่เราซื้อมา ต้นละสิบบาท อุ้ยต้นนี้แตกยอดแล้ว เร็วเร็วอยู่นะคะเนี่ย สิบบาทที่เขาติดตาติดตาเดียวนะคะ แตกยอดแล้ว เราก็แนะนำพ่อค้านะ ว่าให้ติดสองตาสิ เวลาที่ปลูกมันสวยนะ มัน balance กันสองฟาก เนี่ยค่ะ พ่อค้าก็ให้เหตุผลว่า อ๋อ ถ้าเกิดเขาปลูกลงถุง เขาไม่ได้ตั้งใจที่จะปลูกลงกระถาง เขาจะติดตาเดียว แล้วส่วนใหญ่เขาก็ขายเป็นถุงอะค่ะ เขาขายเป็นงานถุง งานถุงขาวมากกว่า เออ เมื่อกี้มาโซระนะคะ แล้วก็อันนี้บิชอป อุ๊ย หอม หอมแล้วก็โรยเลย เราเด็ดนะคะ หอมแล้วก็โรยละ บิชอปเนี่ยค่ะ หอมมากเลย ขอแอบดมนิดนึง อ่า นี่บิชอปนะคะ หอมมากเลย เนาะ บ้านนี้เราไม่ได้พ่นปุ๋ย ไม่ได้พ่นยา ไม่ได้พ่นปุ๋ย ไม่ได้พ่นยาอะไรเลยนะคะ ยาปุ๋ยไม่มีเลย แต่อย่างที่บอกว่า อุ๊ย สวยกว่าบ้านนั้นเยอะเลย สวยกว่าบ้านนั้นเยอะเลย ใบก็เขียวนะคะ ดอกที่เขาโรยก็สวยเนาะ ใบก็เขียวงาม งามกว่าบ้านปุ้นนักเลยเจ้า เนาะ บ้านปุ้นพ่นยาใส่ปุ๋ยแต่บ่งาม บ่งาม เฮาว่าบ้านปุ้นบ่งาม อุ๊ย ดอกโรยกันไปนะเจ้า บ้านนี้งาม งามกว่าเยอะเลย น้ำก็บ่ค่อยได้รด รดแค่วัน รดแค่วันเสาร์อาทิตย์ แค่วันเสาร์อาทิตย์ จันทร์ถึงศุกร์ยิงยาวเลยค่ะ จันทร์ถึงศุกร์ยิงยาวเลย แต่เขาก็งามนะคะ บางทีเรายังคิดว่า เออ หรือว่าน้องไม่ได้ต้องการ การที่ปลูกลงดิน น้องเขาไม่ได้ต้องการน้ำบ่อยๆละมั้ง เนี่ยค่ะ อันนี้ Rock and Roll Rock and Roll นะคะ สีบานเย็น ลายขาวนะคะ เริ่มออกดอกเนาะ เริ่มแทงยอดเต็มไปหมดเลย เนี่ยค่ะ เริ่มออกดอก เริ่มออกยอดเนาะ เดี๋ยวเราว่ารอบนี้จะเก็บดอกไว้ดูนะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ดูดอกด้วยกันเนาะ นะคะ ให้เพื่อนได้ดูดอกด้วยกัน ว่าดอก Rock and Roll นะคะ มันจะสวยขนาดไหน เดี๋ยวเราจริงๆนะคะ ไหนๆวันนี้ก็พื้นที่เหลือเยอะละ เดี๋ยวเราไปแอบดูข้างๆ ข้างๆรั้วกัน เราก็แอบปลูกข้างรั้วนะคะ แอบปลูกข้างรั้วเดี๋ยวเราไปดูกัน เราข้างรั้วเพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านยังไม่มาทำอะไร เราก็ปลูกข้างรั้วกันไปก่อน นะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดเพื่อนบ้านมา มาใช้พื้นที่เดี๋ยวเราค่อยจกออก จกออกแล้วก็ใส่กระถางน่าจะได้ต้นใหญ่อยู่นะคะ ค่อย ค่อยขุดออกค่ะ ค่อยจกออกเดี๋ยวคนไทยจะฟังไม่เข้าใจนะคะ หน้าบ้านเนาะ ปลูกผักบุ้งนะคะ ผักคะน้า นี่ผักบุ้งนะคะ ผักคะน้ายังเป็นต้นน้องน้อยอยู่เลยนะคะ อันนี้ก็ผักกวางตุ้งนะคะ ผักกวางตุ้ง แล้วก็ผักชีนะคะ ปลูกไว้กินเองนะคะ เคียงคู่กับดอกไม้รวมสิบชนิดของเรานะคะ ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะคะ นี่เป็นผักค่ะ ปลูกไว้กิน ปลูกไว้กินเอง ผักปลอดสารนะคะ ไม่อันตรายหวานกรอบ ผักบุ้ง ผักกวางตุ้ง ปลูกเป็น เป็นกลุ่มๆเลยค่ะ ผักชี ผักชีต้นเล็กๆ ผักชีหน้าหนาวเนี่ยผักชีสวยนะคะ ผักกาดกวางตุ้ง คนเมืองก็ผักกาดจอเอ้เนาะ ผักกาดจอนเอเจ้า ผักคะน้า เนี่ยค่ะ มีถั่วด้วย ถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวปลูกเองปลอดสารนี่หวานมากเลยนะคะ ผักบุ้ง ถั่วฝักยาว เนี่ยค่ะ ปลูกรวมๆกันเอาไว้กิน ไม่ต้องซื้อเขา นะคะ ก็ประหยัดมาได้หน่อย แต่ก็มันดีกว่าตรงที่ว่าเราไม่ต้องไปเสี่ยงเจอ ไม่ต้องไปเสี่ยงเจอสารพิษ อ่า ตอนนี้เราก็มาถึงบริเวณข้างรั้ว ข้างนอกรั้ว ของบ้านเราแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็มาตัดหญ้าเนาะ ไม่งั้นเดี๋ยวหญ้าคุมบ้านเนี่ยค่ะ ก็มีหลายต้นเลย ไม่ได้เขียนชื่อพันธุ์ไว้เลย นะคะ ไม่ได้เขียนชื่อพันธุ์ไว้เลย เนาะ พันธุ์อะไรบ้างไม่รู้ เดี๋ยวเราให้น้องดอกบานก่อน เดี๋ยวเราจะรู้ละ ว่าน้องคือพันธุ์อะไรบ้าง นะคะ เนี่ยค่ะ ที่ลงไว้ข้างบ้าน ก็ต้นโตเร็วนะคะ อันนี้น่าจะเป็น นี่ อันนี้น่าจะเป็น คอเดสจูบิลี่ คอเดสจูบิลี่ อุ๊ย ถ่ายไว้หน่อยก็ดีนะคะ สวยดี อ่ะ จึ๊บจึ๊บ อืม หอมค่ะ คอเดสจูบิลี่ เนาะ โอเค น้องก็มีดอกตูมด้วย คอเดสจูบิลี่ ค่ะ หอมสวยสูง สูง อันนี้ เขาเรียกอะไร กุหลาบสามัญประจำบ้านเนาะ มองคือ มองคือ ตอนมาต้นกระจิบเดียว ตอนนี้สูงเท่าอกละ มองคือนะคะ มองคือก็สวยนะคะ มองคือสวยงาม จึ๊บจึ๊บ นะคะ สวยสวยสวยค่ะ นี่น้องก็อยู่ รั้วนอกบ้าน นะคะ อันนี้พันธุ์อะไรไม่รู้ อ๋อ อันนี้ที่เราคาดว่าจะเป็นรูทรอยัล เพราะว่าดอกสีแดงทรงถ้วยค่ะ ต้นนี้ ต้นนี้ ดอกสีแดงทรงถ้วยดอกใหญ่ สวยมากเลย อุ้ย แล้วตอนนี้กำลังแตกกิ่งกระโดงเพียบเลย ตัวเธอ เนี่ยค่ะ แตกกิ่งกระโดงหนึ่ง สอง แล้วฝั่งโน้นอีกสาม กำลังแตกกิ่งกระโดงออกมา กิ่งกระโดงใหญ่ๆนะคะ เพียบเลย นะคะ ข้างบนก็มียอดมีดอก นะคะ น่าจะรูทรอยัลสวย อันนี้ Red Apple Red Apple ไม่ได้เห็นดอก ว่ามีดอกเดียว ซึ่งก็โรยแล้ว นะคะ Red Apple มีดอกเดียวนะคะ ซึ่งก็โรยแล้ว เนาะ เดี๋ยวเอาไว้เราดู น้องลง น้องลงใหม่ไม่นานค่ะ ได้สักเดือน สองเดือนนี่แหละค่ะ เนาะ แล้วก็อันนี้ ต้นนี้อะไรเอ่ย มาโซระหรือเปล่า น่าจะมาโซระนะคะ เนาะ สวย นะคะ นี่เก้าโมงกว่าแล้ว แต่ยังไม่มีไดเอทเลย โอ้ คอเดสจูบิลี่โตเร็วนะคะเนี่ย เนี่ยค่ะ คอเดสจูบิลี่ เนี่ยค่ะ คอเดจูบิลี่สวย สวยนะคะ คอเดจูบิลี่เนาะ นะคะ โตเร็ว เลยหัว เลยหัวคนถ่ายไปละ เลยหัวคนถ่ายไปละ แล้วก็แตกกิ่งกระโดง แตกกิ่งกระโดง นะคะ แตกกิ่งกระโดง เพียบเลยนะคะ อันนี้ใบก็เป็น เป็นเชื้อราใบแก่เนี่ยแหละค่ะ อย่างที่บอกบ้านนี้ไม่ได้พ่นยาเนาะ ไม่รู้ว่าหนึ่งเชื้อราหรือสองใบแก่นะคะ เขาก็เหลืองไป เหลืองไป มันไม่มีใบกุหลาบใบไหนแล้วค่ะ ที่มันจะอยู่กับต้นตลอดไปเนาะ มันก็แก่ไปอะไรไป หลุดร่วงไปอะค่ะ เนาะ ก็ถ้าเราไม่ดึงเดี๋ยวเขาก็ต้องร่วงเองอะค่ะ ตามธรรมชาติของเขานะคะ อันนี้อะไรไม่รู้เดี๋ยวเรารอดูดอกบานนะคะ อันนี้ดอกบานแล้วก็ยังไม่รู้เลยว่าคืออะไรนะคะ ถ้าเพื่อนๆรู้รบกวนช่วยบอกทีนะคะ บางต้นดอกบานแล้วก็ยังไม่รู้เลยนะคะ อ่ะผ่านไปเร็วๆ ว้าว อันนี้ยอดกระโดง อ้วนมาก อ้วนมากนะคะ ถ้าเกิดคนเมืองบ้านเฮาคนเจียงใหม่บอกว่า ยอดตุ้ยอุกตุก ยอดตุ้ยอุกตุก เดี๋ยวเจ้า เนาะ ยอดตุ้ยขนาดไหนค่ะ นี่ อันนี้อย่างกับโห ดอกเลื้อยไปทางไหนปุละ แล้วนี่แต่ดูจากใบจากเบยแล้ว เหมือนเลดอีเดนนะคะ เหมือนเลดอีเดน เหมือนเลดอีเดน แต่น้องเข้าไปข้างใน อุ๊ย เราจะสามารถโน้มกิ่งออกมาได้โดยที่ไม่หักได้ไหม ฮึบฮึบ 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 ให้น้องเข้าช่องนี้ดีกว่า ฮึบฮึบ อุ๊ย น้ำเกือบ นะคะ ให้น้องเข้าช่องนี้ดีกว่า ฮึบฮึบ โอเค น่าจะเรดอีเดนค่ะ แตกกิ่งกระโดงออกมาใหม่ด้วย เรดอีเดนก็แตกกิ่งกระโดงนะคะ มีดอกเดี๋ยวเราจะได้ดูดอกในบ้านนะคะ ว้าว อันนี้ อันนี้เหมือนจะชื่อจินเซียนหยู อ้าวแมว จินเซียนหยู เนี่ยค่ะ ดอกสวยเลยทีเดียวนะคะ เพื่อนๆลองไปหาซื้อดูเนาะ จินเซียนหยูดอกสีเหลืองสดๆ โอ้ ดูเข้ากล้องสิคะ กล้องก็ตัดแสงไปตัดแสงมา เพราะสีเขาแซ่บมากนะคะ จินเซียนหยู โอ้ สวยจังเลย จินเซียนหยูเธอสวยจังนะคะ ชึบ เนี่ยค่ะ จินเซียนหยู สวยจัง ดอกมาเยอะมากเลย หลายดอกเลย ตอนซื้อมาใหม่ๆดอกจิ๊ดเดียวเองค่ะ ตอนนี้ก็สวยแล้ว ออกดอกเยอะเลย เนี่ยค่ะ ดอกเพียบเลย ต้นนี้อะไรเอ่ย อ๋อ ต้นนี้ก็ Red Eden เหรอ ทำไม Red Eden มีหลายต้นจัง เนี่ยค่ะ Red Eden นะคะ สูง Red Eden นี่จะเป็นประเภทเลื้อย แล้วข้างบ้านเนี่ยค่ะ เราก็ปลูกไว้ต้นเล็กๆ ที่เราไปซื้อต้นที่ติดตาแล้ว ติดตาแล้วกำลังแตกตานะคะ เนี่ยค่ะ มีดอกหนึ่งดอก เนี่ยค่ะ แต่เดี๋ยวสักพักเราอาจจะดูให้รู้ว่าเป็นพันธุ์อะไรนะคะ ยาวไปนู่นเลยอีกสิบต้นนะคะ ให้ดูดูให้รู้ว่าพันธุ์อะไร แล้วก็เราก็คงจะจะเด็ดหัวดอกนะคะ คงเขียนชื่อมาติด งั้นวันนี้พอเท่านี้นะคะ พอเท่านี้แล้วนะคะ เราลากันด้วยจินเซียนอยู่เลยละกัน หอมไหม จะได้บอกคุณผู้ชมว่าหอมไหม ไม่หอม ไม่มีกลิ่นเลย เดี๋ยวเป็นเพราะอากาศเย็นนะคะ ลากันด้วยจินเซียนอยู่สวยๆแล้วกันนะคะ สีเหลืองเนาะ สวยๆนะคะ จินเซียนอยู่สวยๆ แต่ไม่หอม แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าสีเขาสวยมาก สวยมากๆเลย สีแซ่บมาก เหลืองสวยค่ะ น้ำค้างตกแรงนะคะ ดูสิยังมีหยดน้ำเต็มเลย เต็มต้นเลย งั้นลานะคะ พี่ๆเพื่อนๆ คุณพ่อคุณแม่ทั้งหลาย ด้วยจินเซียนอยู่แล้วกันนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีเจ้า